กรมศิลปากรเนี่ย ได้เร่งสำรวจ นะครับสภาพและความเสียหายที่เกิดขึ้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งแหล่งที่เป็นโบราณสถานสำคัญของบ้านเมือง ในเบื้องต้นเนี่ยที่ได้รับการรายงานมาเนี่ยนะครับ ที่จังหวัดเชียงรายเนี่ยซึ่งเป็นพื้นที่ที่ มีแรงสั่นสะเทือนและเป็นศูนย์กลาง นะครับก็ พระธาตุหลวงจังหวัดเชียงราย นะครับ ซึ่งถือว่าเป็นพระธาตุเก่าแก่โบราณนะครับคู่บ้านคู่เมือง ก็กำลังสำรวจในเรื่องของความเสียหายอยู่ว่า มีความเสียหายมากน้อยขนาดไหน แต่ในสภาพเบื้องต้นเนี่ย ยังไม่ อาจจะพูดว่าไม่เสียหายไม่มากตามที่เราคาด อนุบาลเชียงใหม่ ซึ่งเพิ่งผ่านการบูรณะมาก็ได้รับความเสียหาย นะครับและที่สำคัญก็คือพระธาตุดอยสุเทพที่มีภาพเมื่อวานว่ายอดของพระธาตุ มีการเอียงเนี่ยนะครับ ได้สำรวจแล้วพอตอนเช้าหลังจากที่ทั้งหมดหลัง after shock หลังการสำรวจแล้วเนี่ย ก็ยังอยู่ในสภาพเดิมภาพนั้น